สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ สำหรับ อี พี นี้นะครับโอ้ยค้างหน่อยหนึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่นะครับ โอเค One Block นะครับ อี พี ที่สี่นะครับ มาครับในแบบใน map One Block นะครับ จะพูดว่าแบบตลอดเลย โอเคก็ นี่ผมก็ไป ทำอะไรไปไปมากแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มีคอกสัตว์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เลี้ยงไก่นะครับ เอาไข่มา มาปลาจนได้ จนได้ ไก่นะครับนี่ก็คือแปลงผักนะครับ แปลงผักที่ผมมา เอาไว้แบบเอา เมล็ดให้ไก่กินนะครับไม่ได้ปลูกจริงจังปลูกเพื่อ ทำเป็นอาหารสัตว์นะครับ อี พี นี้ผมก็จะไปเกาะใหม่นะครับซึ่งว่าผมยังไม่ได้ไปเลยยัง ยังต่อสะพานยังไม่เสร็จเลยครับ ต้องหาหินก่อนนะครับ โอเคไปหาหินก่อนนะครับ โอ้ เดี๋ยว มันคือเครื่องปั๊มหิน แบบ infinity ผมเองนะครับ โอ้ยหากว่าโอเค ค่อยมาเจอกันตอนที่ผม แบบเตรียมหินเสร็จ นะครับ โอเค หินแค่นี้น่าจะพอนะครับแล้วผมไปนอนก่อนผมว่าจะสร้างบ้านที่นี่นะครับแต่ว่า ยังไม่ได้สร้างผมก็ต้องไปนอนก่อนนะครับ โอเค เหมือนว่าจะมอนจะเยอะมากเลยครับ อุ้ย skeleton ขี่แมงมุมว่ะ อะไรวะเนี่ย เปียงโอ้ยอย่าขยับสิ อ่ะโดนผี อะไรวะ มาสองตัว มันแน่จริงมาเลย โอเคไปนอนนะครับ โอ้ยชิตเจอม้ากระดูก ไอ้เชี่ยสวยอะกูเข้าบ้านด่วน ไม่นะ ไม่นะ มาสปาต่อหน้าเลย ไม่สิ เข้าไปก่อน อันตรายถึงตายได้ ถึงมีเกาะขนาดนี้มันอันตรายไหม มันมีธนูแบบ enchant ด้วยนะครับมันเป็นธนูแบบ enchant ไม่เชี่ยกูนอนไม่ได้ด้วย ยังไงวะเนี่ย กูต้องกินก่อน อย่าตีมาอย่าตีมา ม้ามีสำคัญ แบบนึงเล่นเกมนี่อยู่ stream อยู่ ทำไงวะ จะไม่ให้ม้าตายทำไงวะ
ตีข้างบน
อืม
skeleton ดิม้าก็เจ็บเหมือนกัน
ไม่วะโหมาเนี่ย ม้าก็ตายวะแม่งกูฆ่าไม้หมดเลย
ม้ายายอย่าไปตีมันม้าอย่าไปตีมันตีแค่ skeleton ข้างบนม้าจะไม่ตาย
เหี้ยไอ้นี่ก็มีเยอะจังหน่อย ได้ได้มึงยิงกูได้กูก็ยิงมึงได้ไง เอาเหี้ยกูก็ลงไปด้วยอ่ะหือ
เขาจับแล้วนะ ปวดพอ
เชี่ยมึงยืนยิงแบบโคตรเท่เลย ไม่จริงมึงลงมาลงมา ลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเลย
ตีตีบนม้าตีตรงม้าเลยม้าเจ็บมันก็ไม่ตาย
เหี้ยกูต้องสร้างป้อมยิงอ่ะไม่ไหวแล้วกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตายแน่ เหี้ยมันข้างล่างก็ creeper โอ้โห อ่ะไม่อะไรนักหนาวะเนี่ย กูเข้าบ้านไม่ได้หรอกโอเคเข้าใจละ
อ๋อที่อัดวิดีโออ่ะ
อัดแล้วเนี่ย
ก็พูดเพราะๆดิ
อุ้ยไม่ไหวแล้วอะไรครับเนี่ย
หนี
โอ้
จุกจุกจุกเร็วๆจุกดิไม่ต้องไปตีมัน
ไปสิไม่ไหวแล้ว
skeleton โคตรเยอะ
เด็กแว้นได้ยาได้ กูไม่มองตาหมดอีเวน กูเดี๋ยว
ไปเกาะเกะเอเอ็ม
เช้าแล้วหนอกไม่สนใจแม่งละพอ ไปละ มึงจะให้กูมองตามึงไง แงะหากูตลอด
ไปดูพูดเพราะดิอยู่เกาะไหนอะเกาะพี่ยาเหรอ
ใช่ ในเกาะนี้ อี พี ที่สี่ขอโทษครับมัน นานลงหน่อยผมไปเล่น เอ Roblox map เออะไรวะอดัสตี้ชิป
ไม่ใช่ของอะไรจีสิบ แมปรถนั่นเอง ขับรถไปไม่มีวันสิ้นสุดในทะเลทราย
ค่อย ร้อยลงไปแม่งเลย โทษนะครับที่ผมพูดไม่ค่อยเพราะ
เพราะว่าผม
ผมพูดไม่เพราะแต่ผมแบบอืม ผมเป็นอย่างเงี้ย ไม่ไม่เคยพูดแบบทำให้ใครแบบ ชอบใจหรอก อ้าวกูทำสร้างไงของกูวะเนี่ย โอเค ก็ไม่มีใคร โอเค นอกเรื่องละ อืม ที่นี่มันจะเป็นโอเชียมึงตายฟาดกูไม่ไหวแล้ว โอ้โหเกือบตาย โอ้โหโอ้โหเกือบตายแม่ง
ถ้าตายแล้วของหายไหม
ไม่ไม่หาย ขนาดมีเกาะเลยเนี่ยเกือบตายจะสองโลด เอ้ยจะสองหัวใจ มันไม่มีดินมันเป็นมอสมาเลย มันเป็นมอสมาเลย โอเคครับสำรวจเกาะใหม่กันครับ นี่คือมันคือโลกของมอส
ไหนมอนไม่มี เหรอไม่มีดินเหรอนะ
ใช่ มันเป็นมอส
มอสล้วนๆเลยไง
ใช่
โอ้หนูไม่มีมอสเนาะเกมหนูแมปหนูมีแต่ทราย ทรายเต็มเลย
อืมทุบสักอันไหมเราทุบสักอันนะ
เออเสร็จดูดีจะได้ซอมบี้
เออ
ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยดีอยู่ดีอยู่
อะไรก็ไม่รู้ เออ ทุกคนเดี๋ยว ผมมีเอ็นเอ็นวิวเอ็นวิวเออเรียกว่า
แอนเวลแอนวิลสักอย่างเนี้ย
เออเอ็นวิวเอ็นวิวกันแล้วนะครับที่ที่ตีนะครับ
ปีหน้า คนดู
อืม ไอ้เกาะนี้ก็กว้างดีนะครับ เนี่ย
แถมด้วยครับ
ไม่มีดินไง
ผมกำลังทำรถอยู่ตอนนี้
เอา ไม่มีเกาะอื่นต่อต่อเลยเหรอ เกาะอื่นเกาะอื่น เออลืมด้วยลืมไป แล้วเพิ่งมาสำรวจนะวะ เราต้องเอาเกาะนี้ก่อน อะไรวะวิบแบบแบบ
กินข้าว ก็เติมน้ำมันซะ
คนข้างๆมันก็เล่นใน Roblox
แล้วก็ไปจะไปเอาเอาปืนหน่อยสิ เอายิงไอ้โรคจิต
อะไรวะ อ๋อนึกว่าแตงโม โอเคผมว่าไปค่ายพวกไอ้นั่นดีกว่าครับ ไอ้ skeleton นะครับ แล้ว สำรวจที่นี่ไม่มีอะไรเลย
ทีวีทีวีทีวี
เอาไม่มีอะไรไม่เหลือ ไม่ไม่เหลือ
ทีวีช่วยทีวีมันช่วยให้ไม่เปลืองน้ำมันใช่ไหม
ไม่เหลือไม่เหลือครับผม เชี่ยไม่ไหวละ ไม่ไหวละ กูเคลียร์ตรงนี้ดีกว่าวะกูไม่ไปตรงนั้นละ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน ไม่กลัวคนไม่กลัวไอ้ตัวเนี้ยตัวเขียวเนี่ยกลัวจะตายเลย เก็บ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  มันคืออีกตัวใช่ไหมนะ อีกตัวใช่ไหม เหี้ยตัวนี้สำคัญ
อืม
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์ พวกมึงทำกันเองนะกูไม่ได้ทำนะ มึงฆ่ากันเองนะ
มันขึ้นรถไม่ได้ดิถ้า ถ้าทำอย่างเงี้ย
โอ้ยชิบแป้ง
ก็ทำยังไงวะนาติ ก็ทำยังไง
ของฟรีเพียบเลย
เนี่ยถ้าทำอย่างงี้ขึ้นรถไม่ได้อะ
แปะ แปะ มึงจะเอาหรอ
แต่มือก็หลุดอะ
อย่าสินะสตรีมดู อุ้ยมันมีนั่นเลย โอเค อ่า
เอาได้แล้วนะ
มันสวยจังวะ อู้สวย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  ตรงนั้นก็ไม่ไปหรอก โอเคอ่ะกูหลงทางหลงทางอ๋อนี่ไง โอเคผมว่าไปอีกค่าย skeleton ก่อนนะครับมันอยู่ข้างบ้านผมผมไม่ชอบเลย
ทำไงวะนาติ ทำไมแมปไม่โหลดอ่ะ
ไอ้เกาะ ไอ้เกาะนี้แม่งไม่มีอะไรเลย มันมีแต่เมือง
ทำไมแมปไม่โหลดวะ ตกแบบตาย
โอเคผมได้จุดยุทธศาสตร์แล้วครับ
ยิงมันเหรอ
อืม
เป็นเหี้ย
ตายซะ
skeleton นะ
ต่อมากับสายฟ้าผ่าอ้าวสุนุกูหาอะไรวะ
เออนั่นแหละอย่างนั้น
มา ไม่เฮียลูกธนูหมด ไม่ไหวกับมันละ ไม่ไหวจะพูดและไม่ไหวจะอะไรละ ไม่ไหวแล้วเอาแล้วแม่งก็สะดุดเหลือเกิน
มันสะดุดอะไรวะ
ตาย มาสิ มาสิไม่ไหวก่อน กูขอก่อน กูขอก่อน <coughs> โอ้ชิบหายกูจะตายอยู่แล้วอุ้ยมันมาใกล้ๆแล้วนะวะ
โอ้โห แหลกเลย
ไปยิงม้าได้ไหมขอร้องอีเวน ไว โคตรแม่มึงอ่ะ โอ้ยพูดหยาบไปละ ตาย ตาย โอ้ยเอาดิเออเอาดิ เอาดิ
เป็นไรมั้ง
กูได้ม้าแล้วกัน โอ้ มายังไงวะแม่งฟ้าผ่า ฟ้าผ่ามันก็มาเลย ผมเคยเห็นสองครั้งครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเห็นนะครับ มันเป็นแบบ อีกตัวหนึ่งมันไปไหนวะม้า จะบอกว่ามันตายไปแล้วนะ โอเค เก็บม้าไว้ก่อน ให้มันอยู่ตรงนี้แล้วกันมันคงไม่หายไปแล้วมั้ง โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ อี พี ที่สี่นี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ต่อ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้มันแบบ เกาะหาเกาะใหม่มันเป็นเกาะที่แบบไม่ค่อยมีอะไรเลย มันไม่มีอันนั้นมันมีแต่มอสนะครับ มันมีแต่มันมีอย่างเดียวก็คือเหมืองนะครับ อี พี นี้มันแสนจะ แบบต้องสู้กับ skeleton นะครับ โอเค โอเคครับ บ๊ายบาย ผมเดินไปมากกว่านี้ผมคงตก ตก ตกโลกไปแล้วครับ โอเค บ๊ายบายครับ ช่วย กด ไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ subscribe นะครับ
กดติดตามด้วยกดติดตามด้วย
ไม่ใช่ subscribe ครับ เออ
ไม่ใช่แต่ตะไคร้นะ
ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ